สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ZAAB Today นะคะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับพี่ก๊อฟเบญจพล มิ้วเขมสอนค่ะ
ก๊อฟมิวมิวก๊อฟกลับมาแล้วฮะ
ใช่ค่ะ หลังปีใหม่มาเนี่ย วันนี้เป็นวันแรกที่มิ้วเจอพี่ก๊อฟ
นี่เหรอวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ใช่ ใช่
เออเราก็ไม่ได้เจอกัน
สัปดาห์ที่สองแล้ว เพราะว่ามิ้วก็เจอแต่น้องชมพู่ไง
เออ
ค่ะ
เอาจากนี้ไปฮะเจอก๊อฟมิวมิวก๊อฟ <laughs>
คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้ชวนคุยนิดเดียวส่งข้อความมาคุยกันหน่อยเรื่องของสภาพอากาศทำไมรู้ไหมคนกรุงเทพบ่นกันอุบเลย
อืม ครับ ทำไมอ่ะ
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันหนักมากในกรุงเทพตอนนี้
มันก็มาพร้อมกับความหนาวตอนนี้มีบางคนบอกว่าเอ๊ะไหนบอกว่าอากาศมันดีดีฮะแต่คุณต้องตื่นให้ได้ครับตีห้าหกโมงเจ็ดโมงประมาณเนี่ยครับ
ใช่ มันเย็นอยู่แป๊บหนึ่งคุณผู้ชมรับชมรายการของเราอยู่ที่จังหวัดไหน
มันเย็นอยู่ อืม
สภาพอากาศเป็นยังไง ก็ลองส่งข้อความมาคุยกันผ่านเพจ Facebook เก้า
ครับ
เอ็ม คอท นะคะ เพราะเขาบอกว่าอากาศจะเย็นอีกระลอกหนึ่งคือสัปดาห์หน้า
อ่า
จะมาอีก
แต่ตื่นเช้าหน่อย
เพราะพอมาผ่านไปสักไม่กี่ชั่วโมงอ่ะมันก็ร้อนเหมือนเดิม
<laughs> อืม ใช่แดดแรงแรง
ส่วนเรื่องของมิจฉาชีพโอ้โห
ฮะ
เดี๋ยวนี้วิธีการก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราต้องระวังค่ะ ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ที่สื่อทุกสำนักนำเสนอในวันนี้
ครับ
ก็คือเรื่องของคนร้ายที่ไปก่อเหตุในออนเซ็น
อืม
เวลาคนไปใช้บริการออนเซ็นมันก็จะคล้ายๆกับไปฟิตเนส
อ่าใช่ใช่
ก็คือจะต้องเก็บของเก็บเสื้อผ้าเก็บของมีค่าเอาไว้ในล็อกเกอร์
ครับ อืม
เหตุการณ์เนี้ยคนร้ายมันใช้วิธีการเข้าไปในออนเซ็น แล้วก็เอา wristband ที่เป็นแม่เหล็กที่สามารถเปิดล็อกเกอร์ได้อะค่ะไปเปิดล็อกเกอร์ของคนอื่น
อ่าฮะอ่าฮะ เหมือนเป็นกุญแจผีเออว้าว
อ่า แล้วก็ขโมยของของเขา ขโมยบัตรเครดิตของผู้ใช้บริการออนเซ็น
ครับ
แล้วก็รูดบัตรไปเลยค่ะ ช่วงเวลาที่คนร้ายมันรูดบัตรก็คือช่วงเวลาที่เจ้าของบัตรกำลังแช่น้ำออนเซ็นอยู่อย่างสบายใจ
เออ
มันใช้เวลาก่อเหตุแบบรวดเร็วมากและทำทุกอย่างเป็นขบวนการ ล่าสุดที่นำมาเล่าในวันนี้สามารถจับคนที่ก่อเหตุได้ เป็นผู้หญิงเป็นคนไทยอายุยังน้อยอยู่เลย ยี่สิบ ต้นๆ
อุ้ยเหรอ
อืมนี่ค่ะ
โอ้
ตำรวจสน.ทองหล่อนะคะ
ครับ
จับกุมนางสาวทันชนกอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ นี่คือบุคคลตามหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้ ลงวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน โดยผ่านสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองทรัพย์นั้น ร่วมกันใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ ในการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ผู้ออกได้ออกให้แก่ผู้มีสิทธิ์ใช้เพื่อประโยชน์ในการชำระสินค้า ค่าบริการ หรือหนี้อื่นแทนการชำระด้วยเงินสด
ครับ
เราอ่านข้อหาแบบละเอียดอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขาโดนไปหลายข้อหา เรื่องของการใช้บัตรเครดิตของผู้อื่น มันจะมีรายละเอียดของข้อหาแยกย่อยออกไป
อ๋อฮะ
ทีนี้ค่ะ ไปจับกุมได้ที่ไหน หน้าห้องชั้น สามสิบแปด คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวแถวคลองตันเหนือวัฒนากรุงเทพนะคะ จับได้เกือบเกือบสองทุ่มเมื่อวาน คือเรื่องนี้มันเริ่มต้นจากการที่มีผู้ใช้บริการออนเซ็น เขาไปลงทะเบียนจ่ายค่าบริการ แล้วได้รับ wristband สายรัดข้อมือค่ะ
ครับ
หมายเลข สี่สิบเจ็ด ใช้สำหรับสแกนผ่านประตูอัตโนมัติของออนเซ็น และใช้สแกนเพื่อรับผ้าขนหนูรับชุดคลุม แล้วก็เข้าออนเซ็นไป
ฮะ
และสามารถเปิดล็อกเกอร์หมายเลข สี่สิบเจ็ด เพื่อเก็บของมีค่าเอาไว้ในล็อกเกอร์นั้น
ครับ
แต่สังเกตว่าจริงๆ wristband หนึ่งชิ้น
อืม
มันต้องเปิดได้หนึ่งล็อกเกอร์ปะ
คือเอาจริงอะ wristband อะก็คือมีไว้แทนตัวกุญแจ
กุญแจ
แต่ว่าเพื่อความสะดวกมันให้ติดตัวติดตัวได้เลยไง
อืม จะได้ไม่ลืม
เออเออ
ติดอยู่ที่ข้อมือ จริงๆของผู้เสียหายก็คือได้ wristband สำหรับเปิดล็อกเกอร์หมายเลข
ฮะ
สี่สิบเจ็ดเท่านั้น
เท่านั้น
ทีเนี้ยผู้เสียหายก็ไปแช่ออนเซ็นชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
กลับมาก็เปิดในล็อกเกอร์ดู คือสภาพแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ
อืม
คนร้ายมันเนียนมากเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มือถือ ไอโฟน สิบห้า กระเป๋าแบรนด์เนมเงินในกระเป๋าสตางค์อยู่ครบหมดทุกอย่าง
เออ
แต่ บัตรเครดิตค่ะ
นี่ไง
บัตรเครดิตก็อยู่นะ แต่พอตรวจสอบแล้วเนี่ย บัตรเครดิตถูกนำไปรูด ใช้จนแบบ หมดวงเงินอะ โอ้โห สามใบอะค่ะ คนร้ายมันรูดไป สามแสนสี่หมื่นสามพัน บาท สามยอดนะคะ นี่ขึ้นให้ดูค่ะ
ครับ
สี่หมื่นเก้า สองหมื่นเก้า เจ็ดพันเก้า
ในเวลาที่เขาไปแช่ตัวเนี่ยใช่ไหม
ในเวลาแช่อยู่ในออนเซ็นพี่ก๊อฟ
โอ้โฮ
ช่วงเวลาที่มันก่อเหตุคือ หกโมงสี่สิบสามนาทีถึง หกโมงสี่สิบห้านาที สองนาทีค่ะ
อย่างงั้นเลยเหรอ
สองนาที
คือมันเล็งเอาไว้แล้วอะว่าว่ารูดอะไรแล้วมันจะได้มูลค่าเนาะ
เนี่ยไอ้สองนาทีเนี้ยเกือบแสนแล้วอะ
เออ ครับ
เต็มวงเงินเลยอะค่ะ
อืม
พอคือแบบกว่าจะรู้ตัว มันไปอายัดบัตรไม่ทันไงพี่ก๊อฟ
เออ ใช่ไง
เพราะไม่รู้จริงๆ ก็นึกว่าปลอดภัยเนาะเราเก็บของมีค่าเอาไว้ในล็อกเกอร์
ไม่แล้วอย่างที่มิ้วบอกคือมันเนียนมาก ทุกอย่างมันอยู่ครบไง
อืม
แต่มันใช้ไปแล้ว
ใช่ ใช่
โอ้โฮ น่ากลัวมากเลยอะ
เป็นเรากว่าเราจะรู้ก็ก็ใช้เวลาเนอะว่ามีคนเอาบัตรเครดิตของเราไปใช้
แล้วส่วนใหญ่นะคนเราอะ อะ อย่างเงี้ยอะ เราไป
อืม
Onsen ใช่ไหม เราคงไม่แบบถึงขั้นว่าพอออกมาแล้วเราหยิบมือถือมาดูหรอกเพราะมันต้องเตือนเข้ามาถูกเปล่า
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
มันต้องเว้นเวลาไปนานขนาดไหนอะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
ทีเนี้ยพอผู้เสียหายรู้ตัวแน่นอนอันดับแรกก็คือจะต้องโทรศัพท์ไปอายัดบัตรเครดิตนะคะ
โอ
แล้วก็โทรศัพท์ไปคุยกับทางธนาคารว่าบัตรเครดิตถูกนำไปใช้โดยที่เราไม่ได้ใช้
้ โอ้
ทีเนี้ยไปแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตำรวจก็พยายามที่จะตามตัวผู้ก่อเหตุจนเนี่ยค่ะ ก็มาจับตัวผู้หญิงคนนี้ได้ คือผู้ก่อเหตุเขาทำงานอะไรรู้มะเขาบอกว่าเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เชียร์คนเข้าร้านเหล้า
ฮะ
เขาเป็นอาชีพอินฟลูชวนคนมาร้านเหล้า
เออๆฮะฮะ
ทีเนี้ยวิธีการคือไปใช้บริการออนเซ็นค่ะ แล้วแอบเก็บเอา wristband หรือสายรัดข้อมือที่ใช้สแกนเข้าออก ไปเปิดตู้ล็อกเกอร์เนี่ย ไปทำแถบแม่เหล็กเพิ่ม
ไปแก้รหัส
ใช่
ให้มันเป็นกุญแจผีขึ้นมา
ให้สามารถเปิดได้ทุกตู้
โอ้โห
ได้มาแล้วหนึ่งอัน เอาอันเนี้ยออกไปแล้วไปทำเพิ่ม วิธีการทำเพิ่มคือมีตัวช่วยค่ะ
ครับ
ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ทำคนเดียวค่ะ มีเพื่อนชาวจีนอีกสี่คน ช่วยกันทำ
อืม
wristband หรือสายรัดข้อมือขึ้นมาใหม่ ทีเนี้ยมันเลยกลายเป็น wristband ผีหรือกุญแจผีที่เปิดได้หมดเลย
เออ
ตระเวนเลย เข้าไปในออนเซ็นเปิดตู้นั่นเปิดตู้นี้ เอาบัตรเครดิตเขามารูด และคุณผู้ชมคะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรก
อืม
ทำมาแล้วหลายครั้ง
เหรอ
ทีนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องขยายผลเพื่อจับกุมผู้ที่ร่วมขบวนการเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็เป็นท้องที่ของสน.ทองหล่อ
โอ้
นี่ไงคะ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมีวิธีการก่อเหตุที่หลากหลายมากขึ้น เราก็ต้องระมัดระวังมากขึ้น คือวันนี้มีสื่อบางสำนักได้ไปคุยกับผู้เสียหายนะพี่ก๊อฟ
ฮะ
ผู้เสียหายบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะก็ต้องคุยกับทางสถานให้บริการก็คือทางร้านออนเซ็นด้วย
ครับ
ว่าจะมีมาตรการในการป้องกันเพิ่มเติมยังไงได้บ้าง
เออ
เนื่องจากว่าพอเกิดเหตุการณ์เนี้ยผู้เสียหายไปคุยกับทางร้านที่ให้บริการออนเซ็น ทางร้านบอกว่าก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะ
โอ้ย
เคยไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าว
อ่านี่ไม่ใช่ไม่ใช่ครั้งแรกของสถานที่นี้
แล้วมันเกิดซ้ำ
ค่ะ ผู้เสียหายเลยบอกว่าเอ้าถ้ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว แล้วทำไมไม่มีวิธีการป้องกันที่ดีกว่านี้
อืม
หรือจะเปลี่ยนไหมล่ะไอ wristband น่ะเปลี่ยนเป็นวิธีอื่นไหมกุญแจไปเลยง่ายๆ
เอ อ นั่นน่ะสิ
หรือยังไงได้ไหมคะ ที่มันแบบปลอดภัยมากกว่านี้
ใช่
เพราะ wristband มันเป็นแถบแม่เหล็กเนาะ
อืม
มันอาจจะไปทำแบบ copy ได้ง่ายหรือเปล่า และวิธีการรูดบัตรเครดิตนะคะเห็นเขาว่าว่าคนร้ายเนี่ยนะ พอไปตระเวนเอาเอ่อ wristband ไปเปิดล็อกเกอร์ใช่ปะ
ครับ
มันมีเครื่องรูดบัตรติดตัวไปด้วยนะ
คือมันพร้อมใช้เออ
มันพร้อมใช้นะ ไม่ใช่ไปขโมยบัตรแล้วออกไปเอาไปรูดนะ
one stop service
มันเอาเครื่องรูดบัตรเข้าไปด้วยเลยได้บัตรมารูดเลยรูดเลย
เออ
อย่างนี้ค่ะ
มันได้เครื่องนี้มาได้ยังไงดีวะมันต้องทำร่งทำเรื่องกับธนาคารไม่ใช่เหรอ
แล้วเครื่องรูดอะเหมือนกับว่าพอไปตรวจต้นตอค่ะ อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะ
โอ้โอ้โหไปกันใหญ่แล้วนี่
นี่ไง นี่ไง เป็นขบวนการ
แต่มันเกิดซ้ำไงมันไม่ควรเกิดซ้ำไงมันต้องป้องกันไง
แล้วแบบเนี้ย ทำให้กังวลใจไปหมดเลย ไม่ใช่แค่สถานให้บริการออนเซ็น
ครับ
พวกฟิตเนสตางๆสถานที่ที่แบบจะต้องเก็บของเอาไว้ในล็อกเกอร์อะหลังจากเนี้ยมันจะปลอดภัยไหมล่ะ
เอ่ อ อื
กังวลเลยทีเดียว
เนาะ เออน่ากลัวจังเลยอะ
น่ากลัวค่ะ
มิจฉาชีพสมัยนี้นะมันมาทุกรูปแบบจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
เออเอาคุณผู้ชมฮะผมพาไปดูการบุกทลายโรงงานครับเป็นโรงงานที่ผลิตยาแก้ไอปลอมอยู่ที่จังหวัดนครปฐมมูลค่าฮะรวมแล้วร่วมหนึ่งร้อยล้านบาท
อืม โอ้โฮ
อ้าวไปตามนี้ฮะไปฮะไปครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับปคบแล้วก็อย.ครับไปบุกทลายโรงงานผลิตยาแก้ไอปลอมรายใหญ่อยู่ในจังหวัดนครปฐมนะครับสภาพโรงงานเขาบอกว่าสุดยี้เลยนะไอยาแก้ไอเนี่ยฮะเป็นการกรอกขวดด้วยมืออ่านี่เห็นภาพไหมนี่ดูดิดูสภาพดิ
อุ๊ย
เนี่ยฮะแล้วก็ไอ้พื้นโรงงานนะคุณผู้ชมครับเขาปูรองด้วยกระดาษลัง คนงานโอ้ยดูดิ ก็กางมุ้งนอนแถวนั้นแหละครับนะฮะอยู่ในสายลายการผลิตเนี่ยนะฮะผลการตรวจค้นนะครับเจ้าหน้าที่ตรวจยึดอายัดยาสำเร็จรูปรวมทั้งเครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตแล้วก็วัตถุดิบนะครับพร้อมมีการตรวจยึดของกลางฮะยาแก้ไอปลอมสามยี่ห้อมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับโดยปฏิบัติการก็เมื่อวานนี้ครับวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมาทางตำรวจนะครับปคบแล้วก็เจ้าหน้าที่อย.ครับรวมถึงสาธารณสุขของนครปฐมนะครับนำหมายค้นเข้าตรวจฮะสี่จุดด้วยกัน หนึ่งครับจุดแรกครับเป็นสถานที่ผลิตในพื้นที่ตำบลห้วยขวางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมจุดที่สองนะครับเป็นสถานที่ที่เขากระจายผลิตภัณฑ์ยาแก้ไอปลอมนี่แหละภายในบริษัทขนส่งสินค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่อยู่แถวแถวเขตทวีวัฒนากรุงเทพนะครับก็มีการตรวจยึดฮะยาแก้ไอปลอมที่อยู่ระหว่างรอกระจายในกลุ่มลูกค้าในจังหวัดมุกดาหารแล้วก็จังหวัดหนองคายครับได้มาทั้งสิ้น สี่หมื่นสี่พัน ขวดเยอะมากๆนะฮะ
อืม
จุดที่สามครับเป็นสถานที่ที่เขาผลิตไอ้ฉลากคุณผู้ชมเป็นยาแก้ไอปลอมเนี่ยนะครับอยู่ที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์ จังหวัดสมุทรสาครและจุดที่สี่นะครับเป็นสถานที่ที่เขาเก็บเอกสารฮะไอ้พวกสั่งซื้อสารเคมีส่วนผสมอะไรต่างๆนานานี่แหละเขาก็ไปไว้ที่ตำบลบางน้ำจืดจังหวัดสมุทรสาคร จากการสืบสวนนะครับพบว่าผู้กระทำความผิดฮะนำส่วนผสมวัตถุดิบบรรจุภัณฑ์นะครับมาผลิตแล้วก็บรรจุในโกดังแห่งหนึ่งที่ ตำบลห้วยขวางอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมคุณผู้ชมสังเกตอย่างหนึ่งนะเขาจะกระจัดกระจายมิ้วเห็นไหม
อืม
เออมันจะได้แบบว่าตามยากๆหน่อย
ค่ะ
เออแต่ว่าเขาพร้อมผลิตทุกที่ แล้วเขาบอกว่าไอ้ทุกที่ที่ผลิตเนี่ยนะฮะคนงานจะตามไปด้วยหมด
ค่ะ
ให้นอนที่นั่นทำที่นั่นกระจัดกระจายกันไปพอทำเสร็จสมดังเป้าหมายแล้ว
ค่ะ
ย้ายฮะ
อื ม
ย้ายไปเรื่อยๆครับนะฮะตำรวจจะได้ตามไม่ได้จากการสืบสวนนะครับกลุ่มผู้กระทำความผิดดังกล่าวเนี่ยเป็นผู้ที่รับจ้างว่าจ้างฮะผลิตยาแก้ไอปลอมให้กับเครือข่ายผู้กระทำความผิดในการผลิตแล้วก็จำหน่ายยาแก้ไอปลอมนะครับในพื้นที่ตำบลดอนดอนไก่ดีที่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร เคยจับไปแล้วฮะรอบหนึ่งเดือนสิงหาคมปีที่แล้วแต่ก็ยังกระทำความผิดซ้ำซากอยู่ดีเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าได้รับความนิยม
อืม ค่ะ
ในกลุ่มของคนที่ชอบแบบเหมือนเพิ่มความมึนเมา
อ๋อ
เขาจะเอายาพวกนี้คุณผู้ชมครับไปผสมกับผมไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวไปทำตามเอาเป็นว่ามันได้รับความนิยมแล้วกันเขาก็เลยแอบผลิตอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่ เหมือน ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ สี่คูณร้อย อะไรแบบนี้เปล่าคะอืมเอาไปผสมอะไรก็ไม่รู้แหละกลายเป็นมึนเมาอะ
อะไรอย่างนั้นแหละแต่เราจะไม่บอกว่าเขาผสมกับอะไร เนี่ยเนี่ยฮะ
อืม
โอ้โหแล้วมันแสบนะมันย้ายไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ อันตรายมากนะ โดยเฉพาะคนที่เขาป่วยจริง
อืม
ๆ เขา เขาไออะ แล้วเขาอยากซื้อยาแก้ไอเพื่อให้หายป่วยอะ
จริง
กลายเป็นว่า อ้าว มันเป็นยาแก้ไอปลอมไม่ได้มาตรฐาน
เนี่ยแล้วของพวกนี้นะคุณมันไม่ได้ทำแค่ให้คุณมึนเมานะคุณกินเยอะๆมันช็อกนะผมจะบอกให้
ใช่ค่ะ อันตรายมากค่ะ
เออ ร่างกายมันรับไม่ไหวแต่ตัวคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้มันได้สุดท้ายร่างกายรับไม่ไหวช็อกฮะ
อืม อืม
เอออย่าไปกินไปเสพอันตราย
โอ้ ค่ะ อ้าว ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่เป็นอาชญากรรมที่เคยเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ
ครับ อืม
เราจะเรียกอาชญากรรมลักษณะแบบนี้ว่า Romance Scam
อือฮึ
หลอกให้รัก
เออ
เมื่อเหยื่อตกหลุมรัก ก็หลอกให้เหยื่อโอนเงินให้
ครับ
ในอดีตที่เราเห็นพฤติกรรมของคนร้ายในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะหลอกผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย
อือฮึ
ใช้รูปคนอื่นที่ดูสวยดูหล่อเป็นชาวต่างชาติ
เออ
แต่คนไทยด้วยกันก็หลอกกันเองก็มีเหมือนกันนะคะ
เยอะแหละ
เยอะมากเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ หนุ่มโสดสาวโสดที่โหยหาความรัก แล้วก็มองหาความรักผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ต้องระมัดระวังและตรวจสอบให้ดี เจอคู่จริงๆก็มีแหละแต่โดนหลอกก็มีเยอะ
อืม
เรื่องนี้ค่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้เสียหาย ไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ผู้หญิงคนนี้อ้างว่าเป็นตำรวจค่ะ
โอ้ก็ยิ่งน่าเชื่อถือสิ
ถูกต้องพี่ก๊อฟ แล้วก็วิธีการกล่าวอ้างของเขานะ
เออ
มีทั้งรูปภาพ นั่งโต๊ะทำงาน
ฮะ โอ้
ทั้งนามสกุลแอบใช้นามสกุลดัง แล้วนี่แต่งตัวเครื่องแบบตำรวจเลยค่ะ
โอ้อย่างนี้เลยเหรอจริงจังเลยเหรอ
ร้อยตำรวจเอกหญิงนี่
ครับโอ้โห
นี่ ทีเนี้ยพ่อหนุ่มคนเนี้ยก็เลยหลงรัก
ฮะ
คบหาเป็นแฟน ไปไปมามาใกล้ชิดกันมากขึ้น ผู้หญิงคนนี้บอกว่า ฉันท้องนะเธอ
เออ
ท้องและยังไงดี ขอเงินไปฝากครรภ์ดีกว่า พ่อหนุ่มคนนี้ก็โอนเงินให้
ครับ
โอนให้หลายครั้งมากเลยค่ะ รวมๆแล้ว สี่แสนกว่าบาท ทีนี้พ่อหนุ่มคนนี้ก็เลยอยากรู้ความคืบหน้าว่าเอาแฟนท้องเนาะ
เออ
ไปดูหน่อยซิว่าไปโรงพยาบาลแต่ละทีเป็นยังไงบ้าง
เป็นห่วงนะ
เป็นห่วงก็เลยไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่นราธิวาสปรากฏว่าฝ่ายชายเพิ่งตาสว่างเพราะทางโรงพยาบาลบอกว่าเขาไม่ได้ท้องนะ
อ้าว
ไม่ได้ท้องแล้วก็เอกสารต่างๆที่ผู้หญิงคนนี้นำมาอ้างอ่ะ
ครับ
มันคือการปลอมแปลงเอกสารนะ
วิ
นอกจากนี้เอกสารที่อ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจอะผู้หญิงคนนี้
ครับ
เชื่อไหมคุณผู้ชมเขาใช้แบบอ้างตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองนราธิวาสและใช้นามสกุลดังอ่ะขออภัยขออนุญาตนะคะใช้นามสกุลว่าบุญยรัตน์กลิน
อืม ครับ อือหือ
นี่
เออ
นี่
<chuckles> โอ้โหกล้าจังเลยเนาะ
กล้าทำได้ยังไง
เออกล้ามากเลยอะ
ผู้หญิงคนนี้เจอตัวแล้วนะคะ
ครับ
นางสาวฟาดินะอายุยี่สิบเอ็ดเป็นชาวจังหวัดตรัง
ยังเด็กอยู่เลย
ยังอายุน้อยๆแล้ว
เออ
แต่งตัวเลียนแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจแอบเข้าไปในสถานที่ราชการถ่ายรูปตัวเองกับโต๊ะทำงานของตำรวจพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อหลอกให้เหยื่อหลงเชื่อ
ครับ
คุณผู้ชมคะผู้กำกับการสภ.เมืองนราธิวาสบอกว่ารับเรื่องเอาไว้แล้ว
อืม
มีการออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่ง สามสิบมกราคมปีที่แล้วนะพี่ก๊อฟ
โอ้โหโอ้โห
<laughs> หลังจากนั้นเจ็ดกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
ฮะ
ออกหมายเรียกครั้งที่สอง
เออ
คุณผู้ชมคะเธอมาไหมคะ
ไม่มาสิ
หมายเรียกครั้งที่สามตามมาคือสี่เมษายนปีที่แล้ว
มาไหม
ก็ยังไม่มาเพราะ
โอ้โห
เขาบอกว่าอยากจะไกล่เกลี่ยอยากจะไกล่เกลี่ยและตัวฝ่ายชายพ่อหนุ่มคนนี้ที่ตกเป็นเหยื่อบอกว่าก็ยังติดต่อฝ่ายหญิงได้อยู่นะแต่
ฮะ แต่สามครั้งแล้วก็หมายจับแล้วสิคราวนี้
ก็นั่นน่ะสิแต่ตอนหลังๆติดต่อกันไม่ได้แล้วอะค่ะตำรวจก็เลยต้องรวบรวมหลักฐานมันต้องหมายจับแล้วค่ะเหมือนที่พี่ก๊อฟบอกเพราะว่าหมายเรียกคุณต้องมา
เออ ฮะ เออ
หมายเรียกตั้งหลายครั้งแล้วคุณไม่มาเป็นหมายจับเลยทันทีสามสิบกรกฎาคมปีที่แล้วมีหมายจับนะคะตอนนี้คือทางพ่อหนุ่มคนนี้ที่เป็นผู้เสียหายก็ยืนยันเลยว่าไม่ไกล่กลงไกล่เกลี่ยอะไรแล้วนะยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
เออ ครับ
ผู้กำกับการสภ.เมืองนราธิวาสก็เลยบอกว่าทางคนที่ตกเป็นเหยื่อค่ะเขาก็มาให้ข้อมูลกับตำรวจอย่างละเอียดว่าโอนเงินให้ผู้หญิงคนนี้ไปกี่ครั้งโอนเงินรวมๆแล้วกี่บาทอย่างที่มิ้วบอกรวมแล้ว สี่แสนกว่าบาทแต่ละครั้งที่โอนมากที่สุดก็คือ สี่หมื่น กว่าบาทแต่มันก็มีหลักร้อยหลักพันอะไรแบบนี้นะคะแต่โอนหลายครั้งมากอะค่ะก็คิดดูแล้วกันว่ารวมแล้ว
อืม อ่าฮะ
สี่แสน กว่าบาทอะ
โอ้
ก็เธออ้างว่าท้องไงต้องฝากครรภ์ไหนจะต้องมีค่าไปหาหมอผู้ชายก็ก็รักอะเนาะเนี่ยหลอกให้รักไง
เออมันก็ใช่อ่ะ
ก็รักอะก็ให้เงินอะสุดท้ายผู้หญิงคนนี้นะคะโดนข้อหาฉ้อโกง ข้อหาเรื่องของการสวมใส่เครื่องแบบของตำรวจนะคะอันนี้ไม่ได้นะคะ
โอ้โห ครับ
และข้อหาเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารของทางราชการค่ะ
สามคดี
อื
นี่ถ้าเกิดว่าหนีอยู่นะทุกวันนี้
ม ยังไม่ได้ตัวค่ะ
ใช่ไหมหมายจับมาตั้งแต่กรกฎาใช่ไหม
หมายจับมาแล้วอืม
โอ้โหคุณ ไม่น่าเสี่ยงเอาจริงๆเลย ไม่ควรทำเลยอ่ะทำไมกล้าแปลกจังเลยอ่ะ
อืม กล้ามากเลยอะแล้ว ก็ยังอายุน้อยๆเป็นหญิงสาวหน้าตาดี
นั่นน่ะสิ
จริงๆหารายได้ในวิธีการอื่นที่มันถูกต้องก็น่าจะดีกว่านะคะ
โอ้
เนี่ย อืม
อะไปอีกหนึ่งสาวฮะแต่ว่าสาวคนนี้ไม่ได้หลอกใครนะ
ค่ะ
เออแต่ว่ามี มีสิ่งมีชีวิต
อืม
มาทำร้ายเธอ
ค่ะ
เธอพยายามเก็บเงินฮะเก็บเงินอย่างดีเก็บได้เป็นแสนนะเอางี้ดีกว่า
อืม ค่ะ
อ่านะฮะเป็นแสนแสนกว่าบาท แล้วไอ้ที่เก็บเนี่ยแบงค์พันล้วนๆเป็นปึกๆอ่านะฮะเก็บไว้อย่างดีครับซุกซ่อนเอาไว้ที่ไหนที่ตู้เสื้อผ้า
อืม เป็นปึกๆ เงินเป็นฟ่อน ค่ะ
อืมแต่มีสิ่งมีชีวิตไปทำร้ายเธอ พูดถึงตู้เสื้อผ้านึกถึงอะไรกันบ้าง
อืม หนูแมลงสาบ <laughs>
ดุกว่านั้น
เหรอคะ
เออตู้ตู้ไม้
อืม ตุ้มอาปลวก
โอ้โหพี่ปวก พี่ปวกมาทั้งครอบครัว
อืม
มาชุดใหญ่
อืม
เต็มคาราเบล
อิ่มเลย
อือหือไปดูสภาพเงินที่เหลือฮะเชิญครับ
<laughs>
คุณผู้ชมดูสิ
เออ เสียดายเงิน
ดูสิคุณผู้ชม เนี่ยเธอบอกงี้ฮะเธอเก็บเงินเอาไว้คุณผู้ชม เก็บเอาไว้นานเก็บเอาไว้จนลืมไอ้ปึกเนี้ยผมว่ามี น่าจะเกือบแสนน่ะ
ใช่ใช่ปึกเนี้ยเห็นเห็น
นะ
นักข่าวเขาก็ซูมไอ้ที่รัดรัดธนบัตรอะค่ะ เหมือนธนาคารนับมาแล้วแล้วก็รัดให้แล้วเขียนเอาไว้ว่าแสนหนึ่ง
เออ ใช่ไหมล่ะ เนี่ยถ้าหากไม่มีใครมาแอบดึงของเธอเอาไปอ่ะมันก็มันก็คือปึกละแสนนะคุณผู้ชม
ปึกละแสนปึกละแสน
แล้วพี่ปลวกล่อซะไม่เหลือสภาพเนี่ยฮะปึกเนี้ยดูสิฮะ
โอ้ย
เธอบอกโหเห็นแล้วตกใจลืมจริงๆลืมไปแล้วว่าเก็บเงินเอาไว้แบบนี้
แต่เงินเป็นแสนเธอลืมเนาะถ้าบอกว่าลืมใช้
ลืม
<laughs> อยากอยากมีเงินเยอะแล้วลืมใช้บ้างจังเลยอะ
อยากบ้างเหรอ เธอมาโพสต์ลง TikTok เนี่ยฮะเธอบอกว่าเคยเห็นแต่คนอื่นเจอ
ค่ะ
มาเจอกับตัวเข่าอ่อนเลยจ้ะต้อนรับปีใหม่ได้โหดร้ายมากๆเนาะเธอบอกเนี่ยอะพอเห็นแบบเนี้ยเคยได้ยินมาเอ๊เห็นเขาว่าถ้าหากว่าแบงก์อ่ะคือแบบมันยังพอดูมีสภาพ
อืม
ดูพอจะรู้ว่าเป็นแบงก์อะไรอย่างเงี้ยมันพอจะเอาไปแลกที่ธนาคารได้
ค่ะ
เธอบอกเดี๋ยวเธอก็จะลองติดต่อไปดูแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าสุดท้ายสภาพที่เห็นกันในคลิปเนี้ย
อืม
เธอสามารถแลกกลับมาได้แบบไหนเพราะมันมีกฎกติกาคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมยกตัวอย่างนะเช่นถ้าหากว่าเนี่ยฮะตามที่เห็นเนี่ยในในใบนะอ่ะอย่างเงี้ยเห็นครึ่งใบใช่ไหม ยังพอจะเห็นครึ่งใบ พอจะดูสภาพออกว่าเป็นแบงค์อะไรอะไรแบบเนี้ย ถ้าหากว่าเต็มใบ
อืม
เขาก็อาจจะให้แลกในราคาเต็ม
ค่ะ
เช่นแบงค์พันก็คือได้พันหนึ่งนั่นแหละ
อืม
ถ้าหากว่ามันยังดูครบอยู่นะ
ขึ้นอยู่กับสัดส่วนความเสียหาย
ใช่แต่อย่างเงี้ยไอ้ตามที่เห็นอย่างเงี้ยมันเหลือครึ่งใบ
ค่ะ
มันก็อาจจะเหลือห้าร้อยบาท
ค่ะ ก็ยังดีค่ะ
มันมีกฎกติกาอีกเยอะ
ก็ยังดี
ในการแลกอ่ะ
คือล่าสุดอะค่ะ เห็นนักข่าวบอกว่ามีธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าไปคอมเมนต์ที่คลิป
ครับ ฮะ
ไปถามว่าอยู่ที่ไหนจังหวัดไหน
เออ
เดี๋ยวจะดำเนินการให้ แล้วก็ทางเจ้าของเงินน่ะเขาก็ไปเซ็นเอกสารรายละเอียดเรียบร้อยละ
เออ ครับ
ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเอาไปตรวจสอบว่าตกลงแล้ว ไอ้ที่เหลืออยู่อ่ะ สามารถแลกเป็นเงินได้กี่บาท
เดี๋ยวบริการให้เหรอ
ใช่ค่ะ
หนูเข้าใจดีมากเลยเนาะ
เขาใจดีเขาใจดี เคยมีก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลักษณะแบบนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยอ่ะคือไปหาถึงบ้านเลยอ่ะ
เออ เออ
แล้วก็ไปขอเอามาเดี๋ยวเอาไปตรวจสอบให้ว่าสามารถแลกกลับมาคืนได้กี่บาท
ดีดีดี
เท่าไหร่ก็เอาแหละ ขอให้มันได้คืน
เอาแหละจริงแต่ไอ้อย่างเงี้ยยังพอมองเห็นอนาคตนะแต่ไอ้ในปึกนั้นน่ะโอ้มันเนี่ยมันแทบไม่เห็นแล้วอ่ะ
เสียใจอ่ะเสียดายเงิน
โอ้โหพี่ปลวก
เอาจริงๆนะมัน
เล็มขอบขอบก็พอ
มันเป็นอุทาหรณ์มากเลยนะคะ การเก็บเงินสดเอาไว้ในบ้านอะ
เออ
นอกจากต้องระวังพวกโจรที่จะมาขโมยแล้ว
ครับ
ต้องระวังน้องหนู
เออเออเออ
น้องปวกด้วยนะคะ เราเคยเล่าข่าวหนูจำได้ปะเอาไปทำรังอะ
ใช่ใช่ ใช่ลังสวยเลยนั้นอ่ะ
เออรังอย่างแพงเลยอะ
เออ
อ่ะ
อ่ะจังหวะนี้ก็ไปค้นกันฮะเราลืมเงินไว้ตรงไหนบ้างไหนบ้าง
มีด้วยเหรอคะลืมเงินแล้วแบบไม่ได้เอามาใช้อ่ะ มีแต่อยากใช้เงินแต่ไม่มีอ่ะ
เอาละ
ไม่มีเงินแต่อยากใช้
เออ
ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องราวดีๆที่โอ้โหคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะไรเดอร์อ่ะ
ฮะ ครับ
ต้องไปส่งอาหารให้กับลูกค้า
อืม
ปรากฏว่าไปประสบอุบัติเหตุระหว่างทาง มีกู้ภัยมาช่วย แต่สิ่งที่ไรเดอร์เอ่ยปากมาเลยว่า แล้วอาหารของลูกค้าจะทำยังไง
โอ้โถ
เป็นห่วงลูกค้า สุดท้ายแล้วโอ้โหกู้ภัยน่ารักมาก เอาไปส่งให้แทน
อุ้ยดีมาก
ใช่ค่ะ ลองไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยค่ะ
จำเป็นไรไรเดอร์รถชน เดี๋ยวไปส่งข้าวแทนไรเดอร์กู้ภัยส่งข้าวแทนไรเดอร์
ฮัลโหลครับ ตอนนี้ผมอยู่ไอจะถึงแยกบางมะแก้วแล้วนะ เดี๋ยวผมไปกลับรถตรงก่อนถึงอินดี้
เออได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวรอหน้าปากซอยเลยค่ะ
อ่ะ รอหน้าปากซอยนะ โอเคครับ
ได้ได้ขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
ครับครับ ดีครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ อันนี้
เป็นโจ๊กใช่ไหม
อันนี้ของคน
โอ้โหไม่เป็นไรพี่เอาแค่ค่าโจ๊กก็พอแล้ว
ของเขาแล้วอันนี้ ไม่เป็นไรอันนี้ไว้ให้พี่ไว้กินน้ำขอบคุณนะคะ
อ๋อขอบคุณครับพอดีแก
เขาเขาเป็นอะไรมากไหมพี่
เก็บเยอะอยู่แกเป็นห่วงลูกค้าแกกระโดดเนินตรงสีตรงแยกอ่ะมันเป็นเนินท่อครับ
อ๋อ อันนี้คือถ้ายกเลิกอ่ะ เดี๋ยวแกจ่ายตังค์ฟรีเลยอ่ะขอบคุณนะคะ
ใช่ก็เลยเดี๋ยวมาส่งให้ครับครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้
ครับ
น่ารักทุกคนในเนื้อเรื่อง
เนาะ
อันดับแรกก็คืออาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดเมืองใหม่ ยี่สิบสี่ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ คุณพงศธรภูมิผักแว่น เป็นคนโพสต์คลิปนี้ค่ะ บอกว่าก็คือไปส่งแฟนสาวที่เป็นกู้ภัยเหมือนกัน ระหว่างขับรถกลับบ้านเจอไรเดอร์ส่งอาหารแอปพลิเคชันชื่อดังประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม ก็เลยลงไปช่วย ก็มีอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดราชบุรณะกรุงเทพ ซึ่งเป็นกู้ภัยในพื้นที่ก็มาช่วยด้วยนะคะ
ครับ
ประเด็นคือไรเดอร์บาดเจ็บเล็กน้อย แต่ไม่สามารถขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งอาหารได้แล้ว
อืม
คือมันไม่ไหวแล้ว ไรเดอร์น่ารักมาก เป็นห่วงลูกค้าที่สั่งอาหาร กลัวลูกค้าไม่ได้กินข้าว
โอ้
ก็พูดเลยว่าทำยังไงดีต้องไปส่งอาหารให้ลูกค้า
ฮะ
พี่กู้ภัยก็น่ารัก บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาอาหารไปส่งให้เอง
สุดยอดเลยอ่ะ
จริงๆ ลูกค้าก็น่ารัก
อืม
ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องมาส่ง เดี๋ยวไปรับอาหารที่จุดที่ไรเดอร์ประสบอุบัติเหตุก็ได้
เออ
เห็นไหมทุกคนช่วยกันอะ
จริงๆ
เรื่องนี้น่ารักทุกคน สุดท้ายกู้ภัยก็เลยอาสานำอาหารไปส่งให้กับลูกค้า ลูกค้าก็มีน้ำใจให้สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆไป
ครับ อืม
แล้วก็พูดกับกู้ภัยที่นำอาหารมาส่งอะค่ะบอกว่าเห็นใจไรเดอร์มากเลย ลูกค้าเองก็ไม่กล้าจะแบบจะทำยังไงทำอะไรไม่ถูกไรเดอร์จะกดยกเลิกก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาต้องเสียตังค์เองอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เออ อ่าใช่ใช่ เสียคะแนนไง เออเสียตังค์ด้วย
อ่า ก็เลยเนี่ยเรื่องเนี้ยน่ารักทุกคนในเรื่อง
อืม
น่ารักหมดเลย ชาวเน็ตก็ชื่นชมทุกๆคนเลยนะคะ ว่าอืม จิตใจของไรเดอร์แบบรักอาชีพตัวเองอะเป็นห่วงลูกค้า
ใช่
ลูกค้าก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปรับเองอะไรอย่างเงี้ยนะ
สุดยอด ปรบมือให้ทุกคนเลย
สุดท้าย กู้ภัยก็น่ารักค่ะ
เออ น่ารัก น่ารัก
อืม
คุณผู้ชมครับ ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบันนะฮะ ภาคอุตสาหกรรมไทยจะรับมืออย่างไรฮะ เพื่อความก้าวหน้าและยั่งยืนในอนาคต มาร่วมกันสร้างกระบวนการความคิดและหาแนวทางร่วมกันครับ นี่ครับ งานนี้ชื่อว่าสัมมนาวิชาการภาคอุตสาหกรรมจะปรับตัวอย่างไร เพื่อนำประเทศไทยสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส โดยนักศึกษาหลักสูตรบริหารธุรกิจ ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรม คณะบริหารธุรกิจรุ่นที่ สิบ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า พระนครเหนือได้จัดขึ้นครับ เพื่อเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนความรู้ และสร้างกระบวนความคิด สู่การเปิดโลกทัศน์ของภาคอุตสาหกรรมไทย ตามบริบทการแข่งขันในยุคปัจจุบัน เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายของ Sustainable Development Goals เอส ดี จี เอส ครับ
โดยได้รับเกียรติจากดรเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานองค์ปาฐกถา กล่าวปาฐกถาพิเศษในงานสัมมนาครั้งนี้นะคะ พร้อมรับฟังบรรยายพิเศษ และเสวนาวิชาการเรื่องการขับเคลื่อนกลยุทธ์ อี เอส จี มุ่งสู่เป้าหมาย Sustainable Development Goals เอส ดี จี เอส จากผู้บรรยายกิตติมศักดิ์ค่ะ นำโดยดรพิรุณไสยสิทธิพานิช อธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ดรสุเมธ ตั้งประเสริฐ กรรมการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย รักษาการในตำแหน่งผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยดรณัฐกร ไกรกุล Vice President Decarbonization Center of Excellence บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน และดรชนะภูมิ ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ การบริหารความยั่งยืน บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน งานสัมมนาวิชาการ ภาคอุตสาหกรรมจะปรับตัวอย่างไร เพื่อนำประเทศไทยสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส จะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ห้อง จี เอช สองศูนย์สาม ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรม ภาคธุรกิจ และผู้ที่สนใจ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมงานสัมมนาวิชาการในครั้งนี้นะคะ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code นี่เลยค่ะ ขึ้นให้ที่หน้าจอตอนนี้นะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code กันได้เลยค่ะ
เอาละฮะ
อืม
เดี๋ยวไปพักกันก่อนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ